การเลี้ยงผึ้งโพรงเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะมาขับเคลื่อนกิจกรรมภายในหมู่บ้านภายในชุมชน ตามแนว ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะเสริมเพิ่มรายได้ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนที่นี่อาชีพการทำสวนยาง มีความจำเป็นมากสำหรับในการที่จะเพิ่มเติมมูลค่าเพิ่มในพื้นที่ที่เรามีอยู่ให้เกิดผลประโยชน์นะครับ ก็สามารถจำแนกแยกออกมาเป็น 2 ประเด็นนะครับ ส่วนหนึ่งที่อยากจะเห็นเป็นภาพรวมก็คือชุมชนของเราที่จะได้ก็คือเป็นการสร้างความสมดุลทางธรรมชาติ เมื่อเรามีการเลี้ยงผึ้งต้องมีการเชิญชวน อบรมให้ความรู้แก่พี่น้องภายในหมู่บ้านภายในชุมชนถึงพิษโทษที่จะส่งผลการเลี้ยงผึ้งโดยเฉพาะการใช้สารเคมี การเลี้ยงผึ้งก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยดูแลชุมชนทำให้ภาวะทางสังคมสมดุลขึ้น ในเรื่องของรูปแบบธรรมชาติพี่น้องเกษตรกรจะได้รับในเรื่องของความรักความสามัคคีการอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างมีความสุข และที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือในเรื่องของ มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ตั้งแต่ผมดำเนินการมาจนถึงวันนี้ใช้เวลา 8 ปีนะครับเป็นการลองผิดลองถูกโดยที่ไม่ได้คาดหวังจนณเวลานี้ได้มีสมาชิกเข้ามาร่วมทั้งหมด 181 ท่านในภาพรวมของคำว่ากลุ่มอนุรักษ์ผึ้งโพรงไทยตำบลเขาโรในเมื่อมีสมาชิกจำนวนมากมีความจำเป็นต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาบริหารจัดการ เพื่อดูแลอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกเราได้กำหนดขึ้นมาเป็นคณะกรรมการบริหารกลุ่มซึ่งได้ดำเนินการในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนแบ่งมาเป็นประธานรองประธานคณะกรรมการฝ่ายต่างๆผมเองในนามของกรรมการและเลขานุการสมาชิกของเรานะครับจะมีทุกหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลเขาโรทั้งหมดมี 11 หมู่บ้านจะมีตัวแทน 1 หมู่บ้านต่อ 1 คนเพราะฉะนั้นคณะกรรมการทั้งหมดมีทั้งหมด15 คนนะครับในตัวแทนของคณะกรรมการหมู่บ้านก็จะนำกิจกรรมต่างๆของกลุ่มไปขับเคลื่อนไปบอกเล่าถึงพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงผึ้งภายในหมู่บ้านของตนเองและในขณะนี้ทางกลุ่มของเราก็ได้ดำเนินการบริหารจัดการในเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์ให้พี่น้องทุกคนได้มีเงินเก็บเงินออมเพื่อความมั่นคงในตนเองและครอบครัวต่อไปในอนาคตในการจัดตั้งกลุ่มเงินออมก็คือถือเป็นรูปแบบของหุ้นนะครับหุ้นละ100 บาทจะมีเงื่อนไขในการถือหุ้นในเรื่องของข้อกฎหมายก็มาควบคุมกติกาของกลุ่มก็มาควบคุมแต่เราใช้วิธีการทำในรูปแบบของภูมิปัญญาชาวบ้านให้ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันคณะกรรมการทุกคนทุกท่านก็จะลงคอยดูแลสมาชิกให้ประสบความสำเร็จคอยชี้แนะชี้นำถึงองค์ความรู้ต่างๆไม่ว่าในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งการบริหารจัดการการทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนอย่างนั้นคือส่วนหนึ่งที่ทางกลุ่มของเราได้ดูแลให้ผลประโยชน์กับสมาชิกภายในกลุ่มครับขอบคุณมากครับ เราก็จะว่าเราก็เหมือนกันถ้าเขามาทางนี้เราก็ <laughs>
ใช่ใช่คุณยังนะไม่นั้นเลยนะ